เรียกได้ว่างานเข้าแบบรัวๆนะครับสำหรับอาจารย์รามิลต้นแก้วครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าหลังจากที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในอดีตนะครับกลับกลายเป็นว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นครับมี เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไป follow แล้วก็เข้าไปกดติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้อาจารย์รามิลต้นแก้วได้ออกมาเปิดเผยครับทุกคนว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆคิวงานเนี่ยถูก cancel นะครับหรือว่าถูกยกเลิกในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับได้มีการทักไปหาอาจารย์รามิลว่าวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ว่างหรือเปล่านะครับให้มารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อยเป็นงานบุญบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นงานผ้าป่าสามัคคีที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนอุ้มข่าวกระแสเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีเรื่องบังเอิญแน่นอนครับทุกคนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะทุกอย่างถูกกำหนดมาไว้แล้วจริงๆครับทุกคนคือทุกอย่างที่อาจารย์รามิลต้นแก้วได้พูดอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็เหลือเชื่อนะอย่างเช่นวันวันได้มีการเลื่อนดูรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกำลังจะลบครับทุกคนปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งทักมาพอดีครับแล้วก็แอดเพื่อนมาพอดีนะครับทุกคนครับมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็อาจารย์รามิลต้นแก้วเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสมัยก่อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้โด่งดังขนาดนี้นะก็ไปของานจากอาจารย์รามิลต้นแก้วไปสมัครที่ร้านใช่ไหมครับปรากฏว่าอายุน้องเนี่ยครับทุกคนยังไม่ถึงนะครับก็เลยกลายเป็นว่าอาจารย์รามิลต้นแก้วก็ยังไม่ได้รับอุ๋งอิ๋งก็เลยได้กลายมาเป็นมวยแทนหรือว่ามาร้องเพลงแทนพี่ๆศิลปินที่เขาไม่สามารถมาได้หรือว่าเขาลางานนั่นเองครับทุกคนปรากฏว่าได้โชว์ความสามารถโชว์ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ จนทางด้านอาจารย์รามิลต้นแก้วครับทุกคนได้พูดนะว่าโอ้โหเด็กผู้หญิงคนนี้มีของและอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับทุกคนจนกระทั่งว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไปนั่งพับเพียบนะครับแล้วก็ยกมือพนมมือนะครับขอร้องให้อาจารย์รามิลต้นแก้วแต่งเพลงให้หน่อยทุกคนนี่คือเด็กที่วิ่งหาแต่โอกาสจริงๆครับทุกคนเนาะพูดแล้วก็รู้สึกว่าเรารักคนไม่ผิดเชียร์คนไม่ผิดจริงๆเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากจริงๆครับทีนี้ มาอัปเดตกันหน่อยครับทุกคนสำหรับงานของอาจารย์รามิลต้นแก้วต้องบอกว่าเข้าแบบรัวมากๆเลยในช่วงนี้นะครับและวิข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปฟังเสียงของอาจารย์รามิลต้นแก้วเสียงดีมาก เป็นคนที่ มีน้ำเสียงเหมือนศิลปินแบบว่าระดับประเทศแบบนั้นเลยครับทุกคนลองเข้าไปฟังได้นะใน Facebook ของอาจารย์รามิลต้นแก้วอ่ะให้ทุกคนฟังเป็นตัวอย่างนิดๆก็ได้ไหนๆก็เข้ามาส่อง Facebook ของอาจารย์แล้วนี่ทุกคน ขนลุกให้ฟังนิดเดียวทุกคนเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ คือเป็นคนที่ น้ำเสียงดีมากๆนะครับอุ้มอิ้มก็เพิ่งมีโอกาสได้รับชมรับฟังเพราะว่าอ่ามันเด้งขึ้นมาเนาะวันนี้ Facebook ของอาจารย์รามินต้นแก้วเนี่ยเด้งขึ้นมาเราก็เลยแบบโอ้เข้าไปส่องนิดนึงโอ้โหทุกคนปรากฏว่างานเข้าแบบรัวๆนะครับทุกคนอาจารย์รามินได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่างานลำเข้ามาแบบรัวๆงานเครื่องปั่นก็เข้ามาพอชื่นใจหน่อยนะครับขอบพระคุณงานเครื่องปั่นไฟนะครับวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกลางคืนบ้านตะโนนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกลางคืนครับทุกคนเป็นบ้านระหารสุขสวัสดิ์ไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหกธันวาคมกลางคืนนะครับเริ่ม สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับทุกคนเป็นงานภายในของโรงพยาบาลครับสถานที่เนี่ยจัดอยู่ที่อำเภอกันทรารมรอ confirm อีกทีนึงนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเก้าครับทุกคนงานกลางวัน สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับบ้านขอตำบลโนนเพกนะครับอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษอ่านชื่ออำเภอผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้โหทุกคนคืองานเข้าแบบรัวๆแล้วก็วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า บ้านโคนโนนปูนนะครับไพรบึงศรีสะเกษครับทุกคนเป็นงานร้องเพลงแล้วก็เป็นงานเครื่องปั่นด้วยเพิ่งสืบทราบว่าอาจารย์เขาทำเป็นเครื่องปั่นด้วยนะทุกคนเนี่ยเป็นรถเครื่องปั่นแบบนี้นะครับใครแบบว่าอยากจะว่าจ้างนี่นะครับสามารถเข้าไปว่าจ้างอาจารย์รามินต้นแก้วได้เลย นะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็ได้ไปอัปเดตกัน แล้วก็มีทำสัญญาทุกคนดู นี่คือทำสัญญาร้องเพลงกันแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนอ่ะก็ถือว่างานเข้าแบบรัวๆนะครับก็ฝากทุกคนนะครับเข้าไปเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะให้กับทางด้านพี่รามินต้นแก้วด้วยกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าวิ่งข่าวกระแสเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ติดตามนะครับตั้งแต่ออกมาเล่าความรู้สึกนะครับถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า อาจารย์ไม่ธรรมดาอาจารย์ที่แบบว่ามี story เรื่องราวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆปรากฏว่าเราก็ไปดู ในเรื่องของไทม์ไลน์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหมอเป็นหมอลำซิ่งรวมถึงร้องเพลงตามงานต่างๆโอ้ยเสียงดีมากทุกคนเสียงดีมากๆจริงเพราะฉะนั้นเรามารอชมกันครับในวันที่สามสิบ สามสิบธันวาคมหกแปด นะครับสามสิบธันวาคมหกแปดครับทุกคนคาดว่า เราจะได้ชมโชว์ของอาจารย์รามินต้นแก้วอย่างแน่นอนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนน่าจะเป็น moment ที่แบบว่าโอ้โหเป็นการเจอกันอีกหนึ่งครั้งของเรียกว่าลูกศิษย์กับอาจารย์แล้วกันเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆวันที่สามสิบธันวาคมเป็นงานผ้าป่าสามัคคีนะครับที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ รอติดตามกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่สำคัญมีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็มีมหรสพเป็นหนังด้วยนะทุกคนหนังจำปาทองภาพยนตร์ด้วยเออนะครับทุกคนก็โอ้โหงานอีหลาน้อยจัดใหญ่มากๆคือปีนี้อุ๋งอิ๋งคือจ้างหมอลำบ่อยมากๆครับทุกคนทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็จะว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกในวันที่สามสิบ นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้อีกครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตจริงๆเนาะทุกคนสำหรับครอบครัวของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องก็แล้วกันครับทุกคนเนาะซึ่งอุ้มอิ้มเองครับทุกคนเราเราเห็นงานเข้าเงินเข้าแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจด้วยกับอาจารย์รามินต้นแก้วเนาะและยิ่งพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านที่ไปกดติดตามอาจารย์รามินเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนก็ขอให้ท่านแบบว่าพูดถึงน้องบ่อยๆโพสต์รูปน้องบ่อยๆเนาะทุกคนคาดว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะไปติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ support ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแบบนี้ไปแบบยาวนานเลยนะครับทุกคนเนาะคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ